สวัสดีครับทุกคนผม Thada Rubik นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมานะครับ รีวิวนะครับ ไม่ใช่รีวิวสิ จะมาบอก Main นะครับ ทุกลูกนะครับ ที่ใช้ในการแข่งขันนะครับสำหรับ Thailandchampionship2017 นะครับนะครับ ก็จะมีลูกไหนบ้างไปชมกันเลยครับ นะครับและนี่ก็คือลูก Main ทั้งหมดนะครับ ที่ผมจะมาเอามาบอกทุกคนนะครับ เราเริ่มเลยนะครับ จะมาเริ่มที่2x2ครับ 2x2 นะครับโอเค ผมใช้เป็นโมยูแทงโพนะครับ 2x2 โมยูแทงโพนะครับ ก็ ลูกนี้ผมคิดว่ามันดีมากนะครับ cutting corner ก็เยอะสุดยอดเลยเนี่ยครับ เยอะมากครับ แล้วก็เมื่อเทียบกับโมยูไอโฟของผมเนี่ยผมคิดว่าโมยูของ ไอโฟของผมเนี่ยมันกาก <laughs> มันช้าเกินไปครับของผมอะ หรือว่าผมโมมันไม่ดีไม่รู้ครับ แต่ว่าส่วนตัวมันผมไม่ชอบนะครับ นะครับ ชอบลูกนี้มากกว่านะครับ มันนุ่มดีนะครับ ส่วนแล้วก็ในงานแข่งขันเนี่ย ผมก็ไม่ได้เน้นอะไรสำหรับ 2x2 มากมายครับ ไม่เข้ารอบมา2 ปีแล้วนะครับ <laughs> เขาคัดรอบรอบแรกเขาคัด12 คนไงนะครับ 2 ปีที่แล้ว เขาคัดกัน12 คน ผมอยู่อันดับที่13 2 ปีเลยครับ โอ้เจ็บใจจริงๆนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ค่อยได้เน้นอะไรมากมายนะครับ มาลูกต่อไปนะครับก็คือ 3x3 นะครับ ทำไมถึงหยิบมา2ลูกนะครับ ก็เพราะว่ายังตัดสินใจไม่ได้ว่าเอาลูกไหนดีนะครับ ลูกนี้ก็แกน Air UM นะครับ หรือแกน Air Ultimate Magnetic ส่วนลูกนี้ก็ Weilong GTS 2 Magnetic นะครับ ก็คือมีแม่เหล็กทั้งคู่นั่นแหละนะครับ แต่น้ำหนักลูกนี้เบากว่า ลูกนี้หนักกว่า อันนี้แม่เหล็กแรงกว่า อันนี้เบากว่า นิดนึงอะครับ นะครับ แต่แนวโน้มที่จะใช้ลูกไหนก็คือจะใช้ลูกนี้ครับ ไม่รู้ครับ ผมชอบ คือผมชอบ feeling ลูกนี้ครับ มันนุ่มดีครับ ลูกนี้มันก็เหมือนกันครับ แต่ว่ามันจะ ไม่รู้ว่าพูดไม่ถูกนะครับ แต่ส่วนใหญ่คนจะใช้ลูกนี้นะครับนะครับ ที่เห็นมานะครับ ส่วนใหญ่ใช้ลูกนี้กันนะครับ กันเยอะอยู่ นะครับ แล้วก็ลูกนี้นะครับ เป็นลูกที่ทำให้ผมได้ Official Single นะครับ ได้ 7.5 7.5 นะครับ นะครับ ลูกนี้ก็สุดยอดเลยนะครับ แต่ว่า ก็ เดี๋ยวค่อยมาตัดสินใจกันอีกทีนะครับ รู้สึกเหมือนลูกนี้จะเล็กกว่านิดนึงนะ อาจจะใช่นะครับ อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานเฉยๆนะครับ เพราะยังไม่ได้ไปสืบประวัติลูกอะไรลูกหนึ่งมานะครับ ต่อไปก็เป็น4x4นะครับ ใช้ชีอี้วูฉีเอ็มนะครับ ผมใช้แม่เหล็กที่มันแรงเกินไปนะครับ ผมใช้แม่เหล็กเดียวกับวอล์ก3นะครับ ในการทำ3x3นะครับสำหรับ3x3เนี่ยมันไม่แรงครับ แต่4x4เนี่ยมันแรง แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรมากมายนะครับ ก็ได้ Official Single ด้วยนะครับ ลูกนี้ได้ 35 วินะครับ 35 จุดจุดเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ลืมนะครับ ขออภัยนะครับ แต่ว่าลูกนี้ผมคิดว่ามันดีมากนะครับ เติม hair code เข้าไปหน่อยเนี่ยนะครับ โอเคนะครับ นะครับ โอเค ฟูชิเอ็มนะครับ ลูกนี้ ลูกต่อไปนะครับ5x5นะครับ ยูชิน5x5นะครับ ก็ใช้มา2ปีแล้วนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ ก็คิดจะเปลี่ยนอยู่นะครับ แต่ว่าขี้เกียจสั่งนะครับ เดี๋ยวค่อยสั่งนะครับ เดี๋ยวเอามาคิดอีกทีนะครับ ลูกนี้ก็มีข้อดีและข้อเสียนะ ข้อดีก็เยอะกว่าข้อเสีย ข้อดีมันก็คือมันลื่นนะครับ มันนุ่มนะครับ แต่ข้อเสียคือมัน lock up บ่อยไปหน่อยนะครับ แต่มันก็ไม่ได้แก้ยากมากมายนะครับ อย่างเงี้ย นะครับ อันนี้ไม่ใช่ magnetic นะครับ แต่อยากทำอยู่นะครับ แต่ต้องหาซื้อแม่เหล็กที่มันอ่อนๆนะครับ ไม่งั้นมันจะแรงเกินไปครับ แล้วเดี๋ยวมันก็บิดไม่ได้พังอีกนะครับ นะครับ โอเคนะครับ ก็5x5ก็เป็นยูชินนะครับ ต่อไปก็เป็น Square One นะครับ Square One อันนี้ผมก็ลงแข่งแบบไม่ได้คิดอะไรมากๆนะครับ ไม่ได้คิดอะไรมากมาย เพราะว่าผมไม่ได้เล่นเล่นเร็วนะครับ ผมใช้ beginner นะครับ สูตรใช้ beginner เลยนะครับ แต่ว่าได้ sub 1 นาทีผมก็คิดว่าก็ดีแล้วแหละครับ ในอนาคตก็อาจจะเรียนรู้สูตรต่อไปนะครับ นะครับ แต่ตอนนี้ก็ beginner ไปก่อนนะครับ โอเคนะฮะ ตรงนี้เป็น เวหลง Square One นะครับ เวหลง Square One อาจจะซื้อโวลนะครับ อาจจะซื้อโวล Square One นะครับ แต่ว่าอาจจะไปคิดดูก่อนนะครับ ลูกนี้ก็ดีนะครับ นุ่มมากครับ ลูกนี้นุ่มนุ่มจริงๆตอนแรกผมนึกว่ามันจะแบบแข็งแข็งเฉยๆ แต่ว่าลองบิดแล้วเนี่ยมันนุ่มนุ่มมากครับ ลูกนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นเวหลง Square One นะครับ ต่อไปนะครับ skill เป็นอีเวนท์ที่ผมคิดว่าผมโฟกัสไปที่อันนี้นะครับ ปีนี้ครับผมโฟกัสไปที่ skill ละ3x3นะก็4x4นะครับ ก็ ไม่ค่อยได้ฝึกอะไรเลยสักอย่างนะครับ แต่ว่าจะพยายามนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็น Moyu Magnetic Square One นะครับ ตอนแรกก็ผมได้บอกไปว่าผมชอบเหมยเชิญมากกว่า แต่พอลองปิดไปปิดมาเนี่ย รู้สึกว่าลูกนี้มันเบากว่า มันลื่นกว่านะครับ lock up มันเริ่มน้อยลงนะครับ ไม่รู้เพราะอะไร นะครับ กลายเป็น cutting corner แทนนะครับ ก็ผมมีลูกนี้แล้วก็เป็นรุ่นเดียวกันครับ อีก 2 ลูกก็เป็นของ stickerless นะครับ คือความรู้สึกมันไม่เหมือนกันเลยนะครับ อาจจะใช้พลาสติกต่างกันนะครับ อาจจะนะครับ ลูกนี้ก็ดีนะครับ ดีมากเลยครับ ใส่ hair coat เข้าไปแล้วพอมันแห้งก็ดีเฉยเลยครับ ลูกนี้ นะครับ ลื่นนะครับ อันนี้ก็เป็น Moyu Magnetic Skill นะครับ โอเคนะครับ ก็ทั้งหมดก็มีประมาณนี้แป๊บนึงนะ โอเคครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ Main นะครับ ก็หลายๆคนขอมานะครับ ผมก็แข่งประมาณนี้ครับ ส่วนลูก OH นะครับ ลืมเลย O นะครับ one hand นะครับ ใช้นี่นะครับ Moyu Magnetic เวลหลง GTS 2 นะครับ นะครับ Magnetic มันไม่ลื่นเกินนะครับ ลูกเนี้ยไม่ค่อยถนัดครับ มันลื่นเกิน นะครับ ก็เจอก็ทักได้นะครับ ช่วงนี้ผมกำลังหัวเกรียนอยู่นะครับ ครับ ก็จะแปลกหน้าไปหน่อย นะครับ มาเจอกันที่งานครับ ผมไปประมาณ 8:30 บอกรายละเอียดทั้งหมดเลย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เจอทักได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับ อาจจะ มีอัปเดตอะไรนิดหน่อยหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ แต่หลักๆเนี่ยมีประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าอัปเดตก็อัปเดตประมาณ skill ละมั้งครับ skill Square One 2ลูกเนี่ยอาจจะเปลี่ยน นะครับ หรือไม่เปลี่ยน สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย